สวัสดีค่ะ เจอกันกับโค้ชเกตนะคะ กับเพจแม่เลี้ยงเดี่ยวพาฟิตนะคะ วันนี้เราออกกำลังกายกันที่บ้านนะคะ ที่ห้องเนาะ เพราะว่าวันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ เราก็เลย จะ ออกกันที่ห้อง เพราะว่า ลมแรงถ้าออกไปข้างนอกชั้น10หรือว่าชั้นดาดฟ้านี่คือมีหวังคือกล้องเรานี่คือไปกับลมแน่เลย เพราะว่าวันนี้นะคะก็ ด้วยอะไรหลายอย่างที่เราต้องจัดการตั้งแต่เริ่มเช้ามานะคะ 9 โมงเช้านะคะ วันนี้เรามาตรงเวลาเนาะนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเช็คเสียงกันก่อนนะคะ ก็ เช็คเสียงนะคะ เดี๋ยวแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวกันก่อน ว่าสัญญาณมาหรือยังนะคะ ลดน่องนะคะ วันนี้ลดน่องขาเรียว เพราะว่าโค้ชเกตเนี่ย ถ้าสมมติเราไปกิน อาหาร ที่มีแป้งเยอะหรือว่าน้ำตาลเยอะนะคะ ก็ จะสังเกตได้ว่าคือขาเราจะเบียดนะคะ ขานี่คือจะไขมันจะมาก่อนไขเพื่อนเลย ฉะนั้นก็คือวันนี้นะ เดี๋ยวจะพาทำท่าลดน่องขาเบียด สะโพกสวยนะคะ มาแล้ว เดี๋ยวขอเช็คเสียงสัญญาณก่อนว่า
ท่าลดน่องขาเบียด
ภาพชัดเสียงชัด
สะโพกสวย
หรือเปล่านะคะ สงสัยต้องขยับเสือออกไปอีกนิดนึง
ภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่า สงสัยต้องขยับเสือออกไป
โอเค เดี๋ยวเราจะแชร์ไปที่เฟซส่วนตัวก่อนนะคะ วันนี้น้องหมิวไม่มานะคะ น้องหมิวติดภารกิจเนาะ นางก็จะไม่ได้มานะคะ ก็เลยลมก็แรงด้วยวันนี้ก็ออกกันที่ห้องกันเลยนะคะเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ก็สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ โค้ชเกตค่ะอายุ 34 ปีนะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูก2นะคะ ก็อดีตเคยอ้วนหุ่นพังหลังคลอดนะคะ น้ำหนักค้างอยู่ 20 กิโลนะคะ แล้วก็เราได้มาปรับโภชนาการอาหารนะคะ การทานแบบใหม่เนาะ 80% แล้วก็ออกกำลังกายภายในบ้าน 20% แล้วเรายังมีตัวช่วยผลิตภัณฑ์ของ Herbalife นะคะ เราก็สามารถจัดสรรทานตามงบประมาณที่เรามีได้เลย จึงสามารถลดน้ำหนัก 20 กิโลได้ภายใน 4 เดือนนะคะ เป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมากเลยนะคะ นึกถึงความรู้สึกตอนนั้นแล้วเราคือได้หุ่นใหม่ได้สุขภาพใหม่นะคะ อาจจะมีแม่ๆหลายท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ เมื่อวานตอนเย็นเนาะมีแม่ๆทักมาใน inbox นะคะว่า คือเรารู้สึก โค้ชเกก็รู้สึกดีใจเนาะที่แบบเราได้ทำติดต่อกันมา 90 วันนะคะ 90 วันเกินแล้วอะก็คือ 4 เดือนแล้วอะที่ทำติดต่อกันนะคะโดยการออกกำลังกายทุกเช้าหลังจากที่ส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จนะคะแล้วก็มีไลฟ์ทำอาหารตอนเที่ยงมีแม่ๆหรือว่า FC นะคะแฟนคลับที่เป็นแบบคุณแม่เลี้ยง เดี่ยวหรือว่าคุณแม่ที่อ้วนหลังคลอดนะคะลูก2ลูก3เนาะได้ inbox เข้ามา จากเสียงหลายท่านที่บอกว่าได้ออกกำลังกายตามโค้ชเกตเนาะคืออันนี้เราก็ไม่รู้นะเพราะว่าตอนที่เกตอะออกกำลังกายก็คือไม่ค่อยมีใครดูเพราะว่าเพจนี้เพิ่งเปิดใหม่เพราะเพจเก่าก็คือมีคนตามหลายพันนะคะแต่ว่าเพจนี้ก็คือมีคนตามหลักร้อยฉะนั้นก็คือโค้ชเกตไม่รู้ว่ามีแม่ๆที่กำลังซุ่มออกกำลังกายตามโค้ชเกตอยู่ทุกวันคือเป็นอะไรแอบดีใจเนาะที่แบบเขาก็ยังแบบสิ่งที่เราให้คุณค่าไปแต่เขา ก็ยัง เห็นเราเป็นแรงบันดาลใจนะคะเห็นเราที่แบบ ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองเขาก็ไม่ยอมย่อท้อหรือว่าเขาอยากจะมีหุ่นใหม่มีสุขภาพใหม่ก็มาออกกำลังกายด้วยกันก็ดีใจนะคะที่แบบมาออกกำลังกายด้วยกันทุกวันเนาะอาจจะไม่ได้แชร์หรือว่าอาจจะเซฟเก็บไว้หรือว่าอาจจะแบบบันทึกโน้ตไว้แล้วก็ทำตามก็ได้หมดนะคะโค้ชเกตก็รู้สึกสดชื่นเหมือนกันเนาะที่แบบว่ามีคนตามติดตามเราแล้วก็มันก็เป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนที่แบบเขามีปัญหานะคะเอาไปปรับใช้ในการ ดูแลสุขภาพได้เนาะ วันนี้นะคะลมแรงมากเลยอากาศก็เปลี่ยนนะคะยังไงรักษาสุขภาพนะคะใส่เสื้อผ้าหนาๆแล้วเวลาออกข้างนอกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทำทั้งหมดจะเป็น5ท่าก็แล้วกันนะคะ5ท่า 5ท่า ลดน่องนะคะแล้วก็ขาเรียวสวย ขอเพลงก่อนนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมีท่าที่เรามาลด น่องขากันนะคะ ทีนี้คือ เราก็จะ ก่อนอื่นเราจะยืดเหยียดกันก่อนนะยืดเหยียดเราจะยืดเหยียดเป็นท่ายืดเหยียดที่สามารถออกบริเวณไปได้ในตัวเลยนะคะเราก็จะยืดเหยียดขาก่อนเพราะว่าการยืดเหยียดขาเราก็จะบอกให้ขารู้ว่าเรากำลังออกกำลังกายนะแล้วพอเรายืดเหยียดกล้ามเนื้อขาก็จะได้รู้สึกเหมือนกับว่า ถ้าสร้างกล้ามเนื้อก็จะได้แบบ มาเร็วนะคะหลักๆคือโภชนาการอาหารนะคะ 80% คือโปรตีนนะคะที่จะเข้าไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อในส่วนที่เราอยากจะทำให้มันฟิตมัน firm นะคะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะยืดเหยียดกันนะคะในท่าขาเนาะ ท่านี้นะคะเหยียดขาออกไปสองข้าง ก็จะเป็นท่าที่แบบสลับฟันปลา ซ้ายขวานับ1 2เก่งหน้าท้องไว้นะคะ3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 20 ครั้งนะคะ18 19 20โอเค อันนี้เป็นท่าแรกนะคะในการยืดเหยียดขาของเราเนาะเพื่อที่แบบว่าเราก็จะไปท่าต่อไปนะคะท่าต่อไปก็จะเป็นท่านี้นะคะก็จะได้ ขาด้านหน้าด้านข้างแล้วท่านี้คือ จะได้สะโพกด้วยนะคะ แขนในข้างหนึ่งนะคะเราก็จะเป็นรองรับทั้งตัวเรานะคะเราก็จะ ยกขาขึ้นท่านี้รู้สึกว่าทำบ่อยมากเลยนะ โค้ชเกตก็จะมีปัญหาเรื่องขาเบียดนะคะขาเบียด ก็จะใช้ท่านี้นะคะให้ขาเฟิร์มกระชับเนาะ3 4นะคะเราจะได้สะโพกด้วยนะ5 6ทำช้าๆนะคะโฟกัส7 8 9 10 11 12 13แม่ๆทำไปด้วยกันนะคะช้าๆเนาะ14 15ข้างละ20ครั้งนะ16 17 18 19 20โอเคค่ะ ต่อไปนะคะก็ จะเป็นท่านี้นะคะเราจะเอาขาข้างหนึ่งมาด้านหน้านะคะเราก็จะวางแขนเหมือนเดิมนะคะท่านี้เนาะ แล้วเราก็จะยกขาข้างหนึ่งขึ้น ท่านี้ได้สะโพกนะคะมากๆเลยนะคะท่านี้2 3 4 5 6 7ช้าๆโฟกัสนะคะจะบอกว่ามันปวดรวดร้าวตรงสะโพกมากเลยนะคะถ้าใครอยากได้แบบได้สะโพกที่แบบสวยนะคะสะโพกผายสะโพกกลมก็ ท่านี้เลยนะคะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย6 7 8 9 10อีก10ครั้งค่ะ11 12 13 14 15อีก5ครั้งค่ะ ปวดมากปวดมันจะปวดตรงสะโพกตรงนี้นะคะ อีก3ครั้งค่ะยกไปขึ้นนะ อีก2ครั้ง โอ้โห นะคะมันจะโดนตรงนี้เนาะถ้าเรารู้สึกปวดตึงนะคะตรงส่วนที่เราออกนะคะแสดงว่าเราออกถูกนะคะแล้วก็ออกโดนเนาะแล้วก็ เราจะทำท่านี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะทำ ที่จริงอ่ะมันต้องทำ2ข้างแต่ว่าเราจะทำแต่ละท่ารวดเดียวเลยนะคะแล้วก็ ท่าต่อไปยังอยู่ในท่าเดิมนะคะท่านี้ก็คือ เราก็จะเอา ขามาไขว้แบบนี้นะคะเราก็จะยกขาข้างหนึ่งขึ้น อันนี้ก็จะยกขึ้นแบบนี้นะ จะบอกว่าเหงื่อออกเยอะมากเลยนะคะ2 3 4 5 6 7 8 9 10โฟกัสที่ขานะคะ11 12 13 14ทำช้าๆค่ะ15นะคะ16 17 18 19 20โอเค เราจะพักแล้วก็เราจะ เปลี่ยนข้างนะคะเราจะจิบชาก่อน ข้างนอกลมแรงมากแต่ว่าข้างในนี่คือร้อนแบบเหงื่อโซกเลย เราจะทำอีกข้างหนึ่งนะคะเพราะว่าขาเรามีสองข้างเราจะทำอีกข้างหนึ่ง โอเค ท่าแรกนะคะเราก็จะ ยกขาขึ้นค่ะยกขาขึ้นเลยค่ะ ท่านี้ก็คือได้ขา สะโพกนะคะ เอวด้านข้างก็ได้ด้วยนะ2 3ทำช้าๆโฟกัสนะคะ4ไม่ทำเร็วนะ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ท่าต่อไปก็จะเป็นท่านี้เหมือนเดิมเลยนะคะเราก็จะวางขาไปด้านหน้าแล้วเราก็จะ ยกขาเราขึ้น1 2 3 4 5 6 7 8 9ยิ่งเราทำช้าเท่าไหร่นะคะยิ่งปวดหน่วงขาเราจะบอกว่าปวดสะโพกตรงนี้มากเลย11 12 13 14 15อีก5ครั้งค่ะ16 17 18 19 20โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพักก่อนนะคะ เราจะพักจิบน้ำก่อน จิบชาก่อนนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกปวดตึงนะคะเราจะพักกล้ามเนื้อเราแป๊บหนึ่งนะ แล้วเราก็จะไปต่อนะคะ ถ้าต่อไป เอาขามาข้างหน้านะคะแล้วเราก็จะยกขาอีกข้างหนึ่งขึ้นนะคะอันนี้คือจะลดอาการขาเบียดนะท่านี้คือช่วยได้เยอะเลยนะคะขาเบียดนะคะขาใหญ่ขาย้วยขาไม่กระชับ firm ท่านี้ช่วยได้ ยกขึ้น2เชื่อเลยนะคะใครทำใหม่ๆแรกๆจะยกขาไม่ขึ้นเพราะว่ากล้ามเนื้อเราไม่ถูกใช้งานฉะนั้นคือแม่ๆทำบ่อยๆนะคะตอนแรกเราอาจจะยกไม่ค่อยขึ้นนะคะแต่ว่าเชื่อว่าถ้าเราได้ใช้กล้ามเนื้อเราทำบ่อยๆนะคะกล้ามเนื้อของเราก็จะแข็งแรงเนาะ6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค ก็คอมพลีทนะคะซ้ายขวานะคะสองข้างทั้งหมด3ท่าที่เรามาฝากก็คือสะโพกสวยกลมสวยขาเรียวเล็กกระชับ firm นะคะท่าสุดท้ายเนาะ ท่าสุดท้ายจะเป็นท่าลดขาเบียดขาด้านในนะคะขาด้านใน firm กระชับได้ด้วยท่านี้เนาะเดี๋ยวเราจะพาทำ ท่านี้นะคะก็ เราก็จะเซตท่าอยู่ในท่านี้นะ ยกขาขึ้นเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วเราก็จะเอาขาไขว้กันนะคะ ไขว้กันซ้ายขวานับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเคค่ะ ก็ทั้งหมดก็เอามาฝากนะคะ 5-6 ท่าวันนี้นะคะสำหรับ ขา สะโพกสวยขาเล็กเรียว firm กระชับนะคะ ขาไม่ย้วยไม่หย่อนไม่ยาน ขาไม่เบียดนะคะก็จัดตามกันเลยนะคะทั้งหมด5ท่า6ท่า สวัสดีค่ะพี่ขวัญ พี่ขวัญจีลาเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ออกข้างในนะเพราะว่าไม่ได้ออกข้างนอกออกข้างนอกลมแรงมากอากาศที่นู่นเป็นยังไงบ้างคะอย่าลืมรักษาสุขภาพใส่เสื้อแขนยาว ไปด้วยนะคะ วันนี้ไม่มีแสงแดดเลยเนาะ อากาศก็เย็นๆลมมาแล้ว นะคะโค้ชเกรซก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแม่ๆหลายๆคนที่สนใจนะคะทัก inbox โค้ชเกรซมาประเมินสุขภาพนะคะอาจจะ inbox มาเยอะมากนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ไล่ประเมินอยู่เนาะก็ยังไงก็เดี๋ยวจะค่อยๆตอบให้ทีละข้อทีละข้อไปแนะนำเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ได้เลยนะคะถ้าสมมติว่าใครสนใจ อยากจะเข้าโปรแกรมกับโค้ชเกรซก็สามารถจัดสรรงบประมาณ ซื้อผลิตภัณฑ์ทานเป็นตัวช่วยที่ดีมากนะคะได้เลยเราไม่ว่ากันหรือว่าถ้าสมมติว่าไม่สามารถจัดสรรงบประมาณได้โค้ชเกรซก็ดูแลให้ฟรีได้นะคะก็มีโปรแกรมฟรี4วันที่เราสามารถดูแล member ที่อยากจะลองโปรแกรมของเรานะคะ แล้วก็ หนาวแล้วเนาะพี่ขวัญจิราหนาวแล้วเนาะยังไงรักษาสุขภาพด้วยนะคะเราก็ทานอาหารให้หลากหลายครบ5หมู่แล้วก็ออกกำลังกายด้วยนะคะให้ร่างกายของเรา warm อบอุ่นนะคะที่เขาจะแข็งแรงนะคะ แล้วก็เราก็จะอยู่ได้ในทุกสภาพอากาศนะคะไม่เป็นหวัดไม่เป็นไอนะเพราะข้างในของเราร่างกายของเราแข็งแรงนะคะแล้วก็วันนี้ฝากไว้สำหรับ BTC Phase 3นะคะ Challenge ในแอปพลิเคชันนะคะของ Herbalife ประเทศไทยนะคะ ก็อยากให้เข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆเพราะว่าเฟสนี้นะคะเสื้อสีฟ้าสวยมากเลยนะคะเราจะแข่งกันในแอปแต่ว่าหุ่นเราไม่แอปนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ BTC แล้วก็ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยนะคะ WLC EP 11 นะคะวันนี้ฝากไว้สำหรับ เปลี่ยนไขมันให้เป็นเงินนะคะในกลุ่ม WLC EP 11 เนาะเดี๋ยวโค้ชเกตก็จะมาไลฟ์ในเรื่องอาหารระดับเซลล์นะคะดียังไงนะคะก็ จะบอกเทคนิคนะคะว่าโค้ชเกตอายุ34 ปีแต่อายุเซลล์แค่18 ปีเท่านั้นเลยนะคะจะบอกว่าเทคนิคการทานยังไงแบบไหนเดี๋ยวจะมาเล่าถึงว่าเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยเขาจำเป็นต้องได้รับอาหารแบบไหนประเภทไหนและเทคนิคการทานยังไงทำให้เรากลับมาสาวสวยใหม่นะคะอย่าง เหมือนกับตรงตามคอนเซปต์ของโค้ชเกตเลยคือคุณแม่ลูกสองต้องสวยกว่าเป็นสาวนะคะแล้วก็คือเราจะกลับมาสาวสวยใหม่ได้ทำยังไงกินแบบไหนคือเริ่มจากที่อาหารนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมีไลฟ์ทำอาหาร แต่ว่าจะเป็นเมนูที่ แพนเค้กฟักทองนะคะโค้ชเกตก็ เป็นคนชอบทานของหวานติดของหวานแต่ว่าเราจะเลือกนะคะเลือกแบบไหนก็คือจะเลือก carb ค่า GI ต่ำคือจะเลือกฟักทองมาแล้วเราก็จะมาพาทำกันเลยนะคะแต่ว่าจะมาเร็วนิดนึงเพราะว่าช่วงเที่ยงครึ่งเนี่ยเราก็จะมีไลฟ์ในกลุ่มนะคะฉะนั้นก็คือจะมา 11:30 นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารในเพจเหมือนเดิมนะคะพี่ขวัญจิลาอย่าลืมเข้ามานะคะเนาะในไลฟ์นะคะเกตมีของรางวัลแจกด้วยนะเข้าฟังเยอะนะตอนเที่ยงพักทานข้าวนะคะเที่ยงครึ่งนะคะเราจะเจอกันนะคะในกลุ่มวันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วนะคะขอบคุณมากที่เข้ามาเยี่ยมชมโค้ชเกตนะคะแล้วก็ขอบคุณมากที่ออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะบางคนอาจจะไม่กล้าแชร์แชร์ให้หน่อยนะคะเพราะว่าการแชร์คือการแบ่งปันนะคะให้กับผู้อื่นยิ่งให้ยิ่งได้นะคะวันนี้เราก็ต้องจากลากันไปแล้วนะคะพี่ขวัญจิราขอบคุณมากนะคะฝากแชร์ให้เกตหน่อยนะ โอเคค่ะขอบคุณได้ค่ะพี่ขวัญจิราวันนี้ก็ต้อง รักษาสุขภาพด้วยลาไปแล้วขอบคุณมากนะคะไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนเที่ยงนะคะ 11:30 นไม่ใช่เที่ยง 11:30 นนะคะแล้วก็เราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะแต่ว่าวันเสาร์เนี่ยก็จะมีสัมภาษณ์สดนะคะเป็นแขกพิเศษของเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะ หมุนเวียนกันไปนะคะทุกๆเสาร์เนาะวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของทุกคนนะสู้ๆไปด้วยกันนะคะรักษาสุขภาพด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะจะบอกว่าเหงื่อออกเยอะมากเลยอ่ะพี่ขวัญข้างนอกลมแรงมากแต่ว่าคือข้างในนี้แบบร้อนมากเลยอ่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ